กลับมาต่อนะครับ
ก็ เมื่อกี้ก็ระหว่างพักก็เช็คเรตติ้งแล้ว
ฮะ
ก็ทายกันมาเยอะเอาส่วนใหญ่ก็ทายถูก
ทายเพลงทายเพลง
ทายเพลง
ทั้งหมดแหละถูก
แต่ว่าบางคนพอคุณบอกว่าใครทายผิดใจรางวัล
ฮะ
มันทายบอกว่าลูกหมีร้องลูกหมีชุมพลจุนใสนะ
<laughs>
<laughs> ว่าลูกหมีชุมพลจุนใสร้อง
ฮะ
ผมว่าลูกหมีนี่มันพูดได้ก็บุญแล้วนะชีวิตมัน <laughs> ใจมันร้องเพลงด้วยลูกหมีอ่ะผมยังไม่เคยเห็นลูกหมีร้องเพลงนะเนี่ย
ทายพี่ลูกหมีนี่ต้องแจกรังนกแหละ
แจกรังนกรังนกชุมพร
อืมรังนกชุมพร
เออตอนนี้รังนกราคาตกอยู่
ฮะ
เมื่อก่อนรังนกเนี่ยราคากิโลละแสนบาท
เป็นแสน
ตอนนี้ก็พอจีนแม่นำข้าวก็เหลือกิโลละสามหมื่น
ก็ไปปลอมไง
ไปปลอมทำเป็นรังนกสีแดง
รังนกสีแดง
ย้อมสี
คือคิดว่าคือถ้าถ้าน้ำลายนกที่ออกมาเป็นทำเป็นรังและถ้ามีเลือดนกติดนี่มันจะมีราคาแพงใช่ไหมเออ
แพงมูลค่าเพิ่ม มันก็เลยหัวใสแม่คน
ครับ
ประเทศเรานะคนข้างๆประเทศเราเนี่ยแหละ
ครับ
ไปย้อมสี
เลยย้อมสีเลย
คนจีนก็กินก็ตาย
รู้ทีเนี้ยเสร็จ
พอตายปั๊บก็ห้ามข้าว
ครับ
พอห้ามข้าวก็ถ้าจีนไม่กินก็ใครจะกินนะเพราะจีนพลเมืองเป็นพันล้านนี่
ครับ
ก็เหลือราคาตกเหลือสามหมื่นตอนนี้ผมตายลูกหมีแล้วแล้วรังนกคุณจากแสนเหลือสามหมื่นคุณไปทำอะไรอ่ะ
ครับ
มันบอกไปทำแกงจืดตอนนี้ <laughs> เอารังนกทำแกงจืดแทนวุ้นเส้น
<laughs> เออเออ
<laughs> เอาอย่างนั้นกันดีกว่า
ก่อนใครได้กินรังนกนี่ก็ถือว่าอาหารชั้นสูงนะ
นะ โอ้รังนกคุณ ของดี
ฮะ
หมูขนาดนี้ขนาดไอ้อะไรไอ้ยี่ห้อแบรนด์อะไรขวดขนาดนี้
ละ คนจะได้กินรังนกนี่ต้องเป็นฮ่องเต้นะสำหรับจีนน่ะ
เออคุณมีฐานะแหละ
ใช่ไหมฮะ
เออมันแพง
แต่ทุกวันนี้ใครก็กินได้เพราะว่านี่แหละ
นะ
นะฮะ
เออใช่ใช่ใช่
ไปดูนี่หน่อยครับไปดูไปดูความพยายามของเด็กคนหนึ่งหน่อยไหม
นี่อะไรครับ เด็กคนหนึ่ง
เด็กคนหนึ่งที่มีความพยายามอย่างสูงยิ่งเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เขามีการสอบโอเน็ตของเด็กนักเรียนชั้นป หก กับมัธยมต้น
โอเน็ต
โอเน็ตโอเน็ต
เออมัธยมต้นใช่ไหม
ฮะ
เออลูกสาวผมก็ไปสอบอยู่มันเครียดอยู่นั่น
ไปสอบใช่ไหม
ไปสอบด้วยสาธิตเกษตร
ก็มีครูหลายคนก็บ่นให้ฟังเหมือนกันว่า
ฮะ
คนออกข้อสอบเป็นสุดยอดเลย
ทำไมครับ
โดยเฉพาะภาษาอังกฤษเหมือนวางยาสลบเลย
ทำไม
แค่พอรับข้อสอบปั๊บแค่สิบห้านาทีเด็กหลับหมดเลย ภาษาอังกฤษ
ทำไมทำไม่ได้หรือว่าทำเสร็จแล้ว
ทำไม่ได้เลย
ทำไม่ได้เลยเหรอ
แล้วบางทีก็ทำแค่สี่ห้านาทีเสร็จเลยนะ
ฮะ
ห้าสิบข้อเนี่ย
ครับ
เพราะว่าออกข้อสอบสุดยอดคือออกมาแบบเด็กทำไม่ได้เลยอ่ะนี่ขนาดครูภาษาอังกฤษบอกให้ฟังนะ
ทำไมมันต่างกับผมเรียนนะคุณถนอม
ฮะ
ผมเรียนถ้าทำไม่ได้เลยเนี่ยผมจะไม่หลับเลยเพราะจ้องจะลอกเขา
ครับ
<laughs> จะหลับได้ไงตาก็ต้องเปิดมันจะลอกเขาดิ
มันลอกใครเหรอมันเหมือนกันหมดเลยตอนนี้นะ
เออแต่ก็ลำบากตอนผมเรียนก็เหมือนกันผมเรียนอยู่ห้องหนึ่งตอนตอนเรียนตอนไม่เข้าห้องคิงนะ
คือ ฮะ ครับ
ตอนเขาคัดเข้าห้องคิงอ่ะผมเรียนเพื่อนจะลอกผมนะเพราะผมฉลาดที่สุดในห้อง
ฮะ
เราจะลอกใครอ่ะทำไม่ได้ข้อนึงไม่รู้จะลอกใครเพราะทุกคนมันอยู่ข้างๆโง่กว่าผมทั้งนั้นน่ะมันจ้องจะลอกผมอ่ะ
เออ ฮะ
เออเว้ยแต่ว่าเที่ยวนี้นี่ออกโอเน็ตนี่สลบหมด
บอกยากมากครับอาจารย์ที่คุมสอบเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันยากเหลือเกินออกกันมาแบบนี้เนี่ยตกลงว่าคือเด็กอังกฤษเด็กไม่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว
ครับ
ยิ่งออกข้อสอบยากๆเนี่ยนะเด็กมันก็ยิ่งไม่สนใจ
อืม ครับ
ทีนี้ผมว่าถ้าส่วนตัวผมนะ
ครับ
เด็กส่วนอย่าว่าแต่ข้อสอบเด็กกลัวข้อสอบภาษาอังกฤษเด็กเจอฝรั่งมันยังกลัวเลย มันเดินหลบเดินเลี่ยงไปเลย
ครับก็
ครูต้องทำให้เด็กมีความเชื่อมั่นกล้าที่จะพูดกล้าที่จะและออกข้อสอบให้มันง่ายง่ายเด็กรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้มันอยากเรียน
มี มีกำลังใจ
มีกำลังใจ
เออประเภทแบบว่าเอาสักร้อยข้อให้เด็กได้เก้าสิบ
ฮะ
เออมีกำลังใจแล้วเราก็ออกยากๆค่อยๆขึ้นไป
ออกให้ยากก็เด็กก็ทำไม่ได้เด็กทำไม่ได้เด็กก็ไม่อยากเรียนไม่สนใจไปกันใหญ่เลยทีนี้โกโซบิ๊กเลย
ก็ ก็ต้องปรับปรุงเรื่องเรื่องการศึกษาภาษาอังกฤษหน่อยแล้ว
ครับ
เด็กรุ่นหลังก็จะได้ฉลาดอย่าให้มันรุ่นผมรุ่นคุณถนอม
ฮะ
ภาษาอังกฤษทีพอวิ่งพอก็เรียนก้าวภาษาอังกฤษทีนึงกว่าจะเข้าโรงเรียนได้นึงครึ่งชั่วโมงไปแล้ว
โอเอโอเอ
โอเออยู่หน้าห้องน้ำอยู่นั่นแหละ เราไม่อยากจะไปเจอครูไอ้ต้อง B W O K book
เออ
D A S K date คือไอ้ต้องสับอยู่นั่นแหละ
เออ ฮะ
เลย ไม่ได้เรียนเลยไม่ได้ดีจนถึงวันนี้เสียดายมากในชีวิต
ทีนี้ก็อยากให้ดูภาพน้องผู้หญิงคนนี้ครับเดี๋ยวขอภาพมาให้ดูหน่อยนะฮะ
ครับ ฮะ
เป็นเด็กผู้หญิงชั้นป หก นะครับ
นี่ฮะ
ฮะนี่นั่งทำข้อสอบโอเน็ตนะ
แล้วทำไมตาไปถึง โต๊ะอ่ะ
นี่ไง นี่ไงคุณเทพไทย
ฮะ
น้องก็ใส่แว่นใช่ไหม
ครับ
แล้วที่ที่ติดกับตัวหนังสือเขาอะไรอีกเห็นไหม แว่นแว่นขยายแว่นขยาย
อะไรได้ขยายอ่ะ อ๋อ
นอกจากใส่แว่นหนาเตอะที่มองไม่ชัดแล้วยังต้องใช้แว่นขยายส่องข้อสอบโอเน็ตอีก
สายตาสั้นเหรอ
สายตาสั้นมากครับน้องคนนี้นะฮะ
อ๋อ
เป็นชื่อน้องกรกมล
กรกมล
ฮะ เด็กหญิงกรกมลนะครับนามสกุลเต็มใจเจริญนามสกุลดีมากกับความพยายามของน้องหนูเขาเด็กหญิงกรกมลเต็มใจเจริญนะครับสอบที่โรงเรียนบ้านห้วยม่วงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
อืม อ๋อ โอ้สายตาสั้นแล้วต้องใช้แว่นขยายขนาดนั้นเลย
ใช้แว่นขยาย
ผมนึกว่าช่างซ่อมนาฬิกาช่างซ่อมนาฬิกาก็จะใช้แว่นขยายขนาดนี้แหละ
เออ ครับ
แล้วถ้าหากว่าไอตอนอันนี้
แล้วแล้วนี่นะ
ฮะ
ทำข้อสอบกี่วิชา
พี่จ๋า
แล้วสองวันนะต้องก้มแบบนี้ตลอดเลย
โอ้โห
แล้วก้มแบบชนิดก็บอกห่างกับตัวหนังสือประมาณสักห้าเซนอ่ะ
อาเซ็นเลยใช่ไหม
อ่าแล้วครูที่เห็นครูที่สอบน้องคนนี้นะเห็นแล้วน้ำตาไหลเลย
ฮะ เหรอ
เห็นถึงความความพยายามความมุ่งมั่นของเด็ก
ความพยายาม ความมุมานะอืม
เออเด็กที่มีทุกอย่างพร้อมนี่ไม่สนใจเนาะ
ครับ
เออนี่
นี่แหละไม่เป็นไรลูกความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับ
เออพยายามก็ไว้
ก็เป็นแรงผลักดันให้เราคิดว่าเนี่ยน้องที่เขาไม่สมบูรณ์พร้อมในเรื่องของคือก็เป็นต้อหินตั้งแต่เกิดไง
อ๋อ
ฮะก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องสายตา
ครับ
นะครับ มาดูบทนำของไทยโพสต์ที่พูดบอกว่าเหยื่อคือประชาชนจากเหตุระเบิดที่ไอ้ช่วงต่อ ระหว่างรถไฟฟ้า บี ที เอส กับห้างสยามพารากอน
ครับผม
นะครับเมื่อคืนวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับนำมาสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางไทยโพสต์ก็เล่าลำดับเหตุการณ์มานะครับแล้วก็ผมเอาสรุปในช่วงท้ายๆบอกว่านี่คือปฏิกิริยาหลังเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์วัวหายล้อมคอกที่เกิดขึ้นอย่างเป็นกิจจลักษณะในสังคมไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่และมักจะเป็นเรื่องวัวหายล้อมคอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นครั้งหนึ่งก็ล้อมคอกกันครั้งหนึ่งโดยไม่มีหลักประกันหรือระบบในการปฏิบัติอย่างได้มาตรฐานยั่งยืนหรือสม่ำเสมอ
ครับ
นะฮะ
ก็เมืองไทยก็อย่างนี้อะไรต้องเกิดก่อน
ครับ
แล้วก็มาแก้ปัญหาภายหลัง
เข้มงวดเข้มงวด
เข้มงวดแต่ว่าจริงๆกรณีนี้เนี่ยนะก็พูดก็พูดให้ความเป็นธรรมกับนายยุทธผมอ่ะ
ครับ
คือนึกว่าไม่มีอะไรแล้วอ่ะบ้านผมเรียกบายใจได้แล้วนึกว่าชะล่าใจไปหน่อย
ไม่มีใครทำอะไรแล้ว
เออมีใครทำอะไรแล้วแหละ
มันจะบายใจได้ยังไงคุณเทพไทยถ้าเราดูนะ จำภาพไอ้ไอ้ที่มันปามันท่านี้ได้ไหมท่านี้ที่มันใส่ปาคุณถาวรอ่ะ
อ๋อที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
จับได้ยังอ่ะ
ยังไหมเหรอ
แล้วก็ที่เคลี้ยงหัวใส่คุณประคองชูจันทร์ที่บรรทัดทองอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
และอีกหลายจุดหลายที่อ่ะ
อืม
ก็ไม่เห็นว่ามีการติดตามจับกุมดำเนินคดีนะ
กำลังยังอยู่ดิปล่อยพวกนี้ยังลอยนวลอยู่ดิ
ก็ไม่รู้ไม่จับหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าก็ไม่จับหรือเลิกกันแล้วก็ไม่ไม่จับไม่ดำเนินคดีหรือยิ่งไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็ยิ่งปล่อยเลย
จะเลิกได้ไงคนก็ตายทั้งคนอ่ะคุณประคองชูจันทร์หัวคะแนนผมอ่ะ
พอถึงเวลานี้มันก็มาแว้งกัดเนี่ย
เออ ญาติพี่น้องก็ยังเสียใจอยู่อ่ะตำรวจก็ต้องไปจัดการเนี่ยพวกที่ทำผิดกฎหมายอ่ะ
ไทยโพสต์บอกว่าไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะมีแรงจูงใจในการก่อการแต่สิ่งสำคัญก็คือสถานการณ์เร่งด่วนที่จะต้องเร่งรีบในการดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดเพื่อคลี่คลายคำตอบว่าใครคือผู้สร้างสถานการณ์หรือฝ่ายไหนฝั่งไหนที่ก่อเหตุสร้างความตื่นตระหนกในพื้นที่สาธารณะใจกลางเมืองหลวง เพื่อไขความกระจ่างและสร้างความเชื่อมั่นในการใช้ชีวิตของคนไทยรวมทั้งความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพราะนี่คือสถานการณ์ภายใต้กฎอัยการศึก
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงต้องรีบเร่งจัดการนำผู้กระทำความผิดมาลงโทษอย่างเด็ดขาดโดยเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายความมั่นคงจะต้องชี้แจงข้อเท็จจริงให้ได้อย่างรวดเร็วเพื่อลดผลกระทบในทุกด้าน
นี่ขนาดมีกฎอัยการศึกนะคุณถนอม
อ่า
ถ้าไม่มีกฎอัยการศึกในขนาดไหนนะ
คือถ้าเรามองในแง่ดีเวลามีผู้เรียกร้องว่ายกเลิกเถิดกฎอัยการศึกมันจะได้ส่งเสริมบรรยากาศการท่องเที่ยวทำให้ต่างชาติผ่อนคลายประเทศไทย เราก็บอกว่าเออมีไม่มีกฎอัยการศึกเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหมเราพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ฮะ
แต่ว่าไอ้ความรู้สึกอย่างนี้มันเลยไปถึงพวกโจรด้วยนะ
ครับ
โจรก็มันรู้สึกว่าไม่มีกฎอัยการศึกเหมือนกันนะ
ก็สบายอ่ะก็ไม่
สบายสบายกฎอัยการศึกมันต้องทำให้โจรหรือว่ามิจฉาชีพมันทำงานไม่ได้นะเออ
ครับ คือถ้าเราไม่มีกฎอัยการศึก แล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอันนี้ยิ่งทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวยิ่งกว่ามีกฎอัยการศึกอีกนะคุณถนอม
นี่ขนาดมีอัยการศึกเขาว่างั้นใช่ไหม
เออ
นี่ขนาดมีนะ
อืม
แล้วถ้าไม่มีอ่ะ
ต้องจัดการนะถ้าไม่มีก็โหขนาดหนักคุณจำได้ตอนนี่ถ้าไม่มีนะผมว่านะม็อบขึ้นเป็นดอกเห็ด
ฮะ เอาแน่นอนเลย
ออกมาเดี๋ยวก็กวนประสาทเดี๋ยวก็มายียวนกวนนั่นกวนนี่สารพัดคุณบอกให้
คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่ากฎอัยการศึกห้ามทำอะไรบ้าง
ครับ
และให้อำนาจเจ้าหน้าที่เข้าไปทำอะไรได้บ้าง
นะ
คือทำไปโดยไม่ต้องขออนุญาตหมายศาลเลยนะ
นะทำได้ฮะ
เข้าไปพบไปเจอไปทุบทำลายได้เลยนะ
ครับ
นะครับนี่แต่กฎอัยการศึกนะแต่ว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น
อืม
ทีนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วแน่นอนที่สุดนะครับว่ามันก็แม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมเองเป็นคนที่คิดได้แต่ไม่พูดบางอย่างพูดไปมันก็ไม่ใช่ว่าจำเป็นว่าต้องพูดทุกเรื่อง
ครับ
ที่สุดแล้ววันนี้ก็ปรากฏเป็นข่าวว่าคนที่ก่อเหตุก็คือฝ่ายที่ไม่ชอบรัฐบาลกับสองคือรัฐบาลทำเองมองอย่างนั้นอีก
ว่ารัฐบาลสร้างสถานการณ์
สร้างสถานการณ์เพื่อคงอัยการศึก อันแน่นอนเขาก็มองอย่างนั้นได้
เห็นไม่เห็นจะเป็นต้องอะไรแกประกาศว่าอัยการศึกอยู่ต่อมันก็จบไม่เห็นจะเป็นต้องสร้างสถานการณ์อะไรมากมายนี่
ฮะ ครับคือสังคมไทยเป็นอย่างนี้
เออ ครับ
ใช่ไหมสร้างสถานการณ์เองหรือเปล่าเพื่อคงอัยการศึก
อืม
กับสองก็คือฝ่ายที่ไม่ชอบรัฐบาล
ครับ
แต่การเกิดแล้วเนี่ยคมชัดลึกเองเขาก็มองในแง่ก็บอกมันสร้างผลกระทบนะ
ครับ
ถ้าจะมองว่ารัศมีการทำลายแค่ห้าเมตรแล้วก็ไม่ได้มุ่งหมายเอาชีวิต
อืม
มีแค่เศษจริงๆนะเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูชนิดระเบิดเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มีพวกตะปงตะปูอะไรที่มันเป็นอะไรพบในที่เกิดเหตุอันนี้ไม่ใช่ของจริงไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ของจริงนี่ของจริงแต่ว่าตัวอย่างเป็นแบบนี้ชนิดเนี้ย
อ่าว่าอย่างนี้
เอาไว้ไปบอมไปบอมเนี่ยเป็นท่อเหล็กแบบนี้นะ
ครับ
ไม่ใช่ท่อ พี วี ซี นะ
อ่าเป็นต้อเหล็กเหมือนกับตะกรุด
อ่า
นะคล้ายๆตะกรุดนะ
อ่านี่แกนี่คุณตำรวจท่านนี้ก็เอลดีเนี่ยท่านก็มาให้ตัวอย่างนี้ตัวอย่างมันเป็นแบบนี้ที่เราไปบอมไปบอม
อ่า
อ่าแล้วเราไปดูว่ามันมีหลักฐานที่เขาเจอในที่เกิดเหตุก็มีพวกตะปูมีถ่านไฟฉายนี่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 เนี่ยนะก็เห็นชัดเจนว่ามันเป็นตัวที่ถ้ามันระเบิดตูมขึ้นมาปั๊บไอ้ตะปูไปพุ่งไปตรงใครขึ้นมา
ครับ ฮะ
ก็บาดเจ็บไปเสียชีวิตได้
ก็บาดเจ็บก็เสียบเสียชีวิตได้
เสียชีวิตได้
ถูกตาตาบอดเลย
คือถ้าไปมองรัศมีทำลายแค่ห้าเมตรใช่ครับแค่ตรงนั้นแตกกระจกแตกนิดหน่อยใช่ครับแต่ถ้ามองในแง่ของพอมันเกิดตูมตามขึ้นมาปั๊บนี่เศรษฐกิจเป็นไงครับ
พังไงเนี่ยพินาศหมดนะ
ลุงหมายยอมรับเลยนะว่ามีผลกระทบไม่มากก็น้อยการเมืองกระทบไหมครับรัฐบาลท่าทีความเชื่อมั่น
ใช่ กระทบหมดอ่ะ
การท่องเที่ยว
อืม
ใช่ไหมฮะ
คือรัฐบาลจะไปทำทำไมคุณถนอมตามรัฐบาลเสียหายนี่รัฐบาลต้องรับผิดชอบอ่ะตอนนี้วิ่งกันหาคนมือระเบิดกันอยู่เนี่ย
ฮะ
เออนี่จะจับออกหมายจับกันอยู่เนี่ย
คุณเทพไทยพูดเหมือนท่านนี้เลยนะ
ฮะ
พูดเหมือนว่ารัฐบาลจะทำทำไมเนี่ย
ครับ
พูดเหมือนท่านพลโทนันทเดช
อ๋อนันทเดชเมฆสวัสดิ์
เมฆสวัสดิ์อดีตผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการพิเศษสรพเนี่ยนะ
ครับ
ท่านบอกรัฐบาลจะไปทำทำไมเพราะทำแล้วไม่ได้มีผลดีอะไรก็ต่อรัฐบาล
ครับ
นะครับแต่ว่าท่านก็พูดถึงว่ามันมีทฤษฎีเหมือนกันนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ามันเป็นระเบิดการเมือง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สังคมอยากเห็นในขณะนี้ก็คือ ตำรวจซึ่งบอกว่าจะออกหมายจับวันนี้ได้
อืม
แล้วก็น่าจะจับคนร้ายได้ไม่ยากนี่ที่ตำรวจพูดทุกนายมาเนี่ยนะตั้งแต่ผบตรสมยศตั้งแต่รองผบตร
ครับ อืม
เอ่อชื่ออะไรแล้วผมลืมชื่อ
จากทิพย์
จักรทิพย์
ชัยจินดา
ชัยจินดา
ปิแปะบิ๊กแปะอ่า
อ่าบอกว่าจะจับคนได้จะจับคนร้ายได้เนี่ยนะ
ครับ
ต้องจับให้ได้จริงนะ
อืม
ต้องจับให้ได้จริงๆจับให้ได้ว่าไอ้นี้คือตัวจริงไม่ใช่แพะและมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงใครเอาตัวมาลงโทษให้ได้
ครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะถูกกล่าวหาก็เป็นระเบิดการเมืองทำเพื่ออยู่ต่อไง
อืม
แล้วถามว่าถ้ามันไม่สงบแล้วรัฐบาลคิดจะอยู่ต่อด้วยสถานการณ์ไม่อ้างว่าสถานไม่ไม่สงบเนี่ยผมว่ามีคนชอบนะ
ครับ
แต่ถ้าจะอยู่ต่ออยู่ยาวเพราะสถานการณ์เรียบร้อยดีคนก็อยากให้อยู่เองแหละเออนะครับอันนี้ก็
อยู่อยู่ใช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 ่ เออ รัฐบาลนี้ไม่เลี้ยงค่ายหรอกนายยุทธบอกผมแล้วแกไม่เลี้ยงค่าย
ไม่เลี้ยงนะ
ฮะ
ไปดูการ์ตูนบ้าง
เอาการ์ตูนการ์ตูนนี่วันนี้แหมเราใช้เวลา
จริงๆจริงๆในคอลัมน์เจ็ดเขาบอกเลือดข้นเขาเขาจูบปากกันแล้ว
เอาเหลืองั้นเหรอ
ระหว่างบิ๊กแจ๊สกับ พลเอก ท่านท่านบุญเลิศแก้วประสิทธิ์
อ๋อ
ท่านบุญเลิศแก้วประสิทธิ์เคยชุมนุมประท้วงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เจอบิ๊กแจ๊สปราบใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้เขาจัดงานระดมทุนปรากฏว่าบิ๊กแจ๊สให้เงินบริจาคทั้งสองหมื่นให้พระมาประมูลทั้งสองแสน
ถึงเลยเหรอเสียไอ้อะ
เขาเลยแซวว่าเขาเขาจูบกันแล้วก็จูบกันแล้ว
เสีย เอาเอาการ์ตูนป้อมเดลินิว
ฮะ
เอออันนี้ว่าแซวเรื่องความขัดแย้งนะพื้นที่ขัดแย้งก็คือว่าเป็นที่เหมือนที่ประลองกำลังกันระหว่างอเมริกากับจีนไง
ครับแล้วไทยอยู่ไหนอะฮะ
แต่นายุทธผมอยู่ตรงกลางไง
อยู่ตรงกลาง
นั่นแหละพลเอกประยุทธ์เออพื้นที่ขัดแย้งเออ
ก็งัดข้อกันอยู่ใช่ไหมฮะ อ่า
เขาก็ว่ากรณีการเมืองที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศออกมาเที่ยว มาทำเท่าแถว <laughs> บ้านเราอยู่เนี่ย
แต่ผมชอบของกรุงเทพธุรกิจนะการ์ตูนกรุงเทพธุรกิจนะนี่นี่นี่อ่าเอาแถบรายการออกนี่นะครับ
กรุงเทพธุรกิจ อ่าแต่ไม่รอคุณอรุณอ่ะได้ไงอ่ะ
อ่าอ่าใช่เห็นไหม
อันนี้ก็เหมือนว่าอเมริกามาจับมือไทย
จับมือให้เขียนน่ะ
ประชาธิปไตย
อ่าประชาธิปไตยเขียนอย่างนี้
อ่า อืม
จับมือจะยอมให้จับมือเขียนไหม
เออเราก็ทำเองประชาธิปไตยแบบไทยๆดิ
ใช
เอ่ อประชาธิปไตยมันก็ไม่เหมือนกันทุกประเทศหรอก
ฮะ
สิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกันวัฒนธรรมไม่เหมือนกันของเราประเทศไทยไทยก็ประชาธิปไตยแบบไทยๆนี่แหละ
ครับ
ครับผม
นะฮะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยบัญชาคามินกูว่าแล้ว
ครับ
นะ ก็บอกว่านี่ก็คงจะเป็นพวกสถานทูตต่างๆที่มัน
ทำไมนอนตายเกลื่อนเลยฮะ
ลงพื้นที่ไง เออสถานทูตอเมริกาที่ลงพื้นที่เยอะมั้ง
ครับ
พอรีบแจ้งท่านประธานด่วนคณะรัฐประหารไทยได้ฆ่าเสื้อแดงตายเกลี้ยงหมดหมู่บ้านแล้ว อันนี้ไอ้ที่มันนอนเนี่ยโผล่หัวอยู่คนเนี่ย
อ่า
มันว่าแพทริกพวกกูแกล้งตายหรอกเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอดได้สถานีวิทยุหมด
<laughs>
<laughs> มันแกล้งตายมันบอกแหม
เออไม่จะตายเกลื่อนนะแกล้งตาย
น่ากลัวนะ ท่านพลเอกประยุทธ์นะบ่าวผมเอาไว้จริงนะดูนะแกล้งตายเนี่ยความตายจริงเหอะ
ฮะ ฮะ
อย่ามันแกล้งตายอยู่
อย่าแกล้งตายอย่าคิดก่อกวนเพราะที่สุดแล้วเนี่ยอย่างที่หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขาเขียนบทนำมาที่สุดแล้วคือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบประชาชนคือเหยื่อและรวมถึงมือที่วางด้วยนะ
ครับ
ที่สุดแล้วคุณก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบด้วยอย่าเอาแค่ความสะใจ
เพราะฉะนั้นนายุทธนะอย่าให้ปฏิวัติครั้งนี้สูญเปล่านะอย่าเสียของนะนะนะนาบ่าวนะ
ครับ ครับ
เออโอเคลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ